สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นกางเกงฟุตบอลนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานยุโรปล็อต บี อาร์ นะคะแพ็คนี้น้ำหนัก สิบสองจุดสี่สาม กิโลนะคะคิดกิโลกรัมละ สี่ร้อยสี่สิบ บาท รวมแล้วแพ็คนี้จะเป็นราคา ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทลูกค้าค่ะมีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นจ้า อ่ะมาดูกัน มาดูกันลูกค้าค่ะมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
อ่ะ ตัวแรกค่ะพี่กล้วยค่ะ ของน้ำเป็นอาดิดาส
อ่าของพี่เป็นอะไรนี่อัมโบ อัมโบ
ของน้ำเป็นเหมือนฟุตบอลเนาะ
เนาะเป็นกางเกง
เป็นผ้าฟุตบอล เป็นกางเกงฟุตบอล
เป็นเนื้อผ้าใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงเน้นเป็นกางเกงฟุตบอลเลยนะคะเป็นงานแบรนด์กีฬาล้วนด้วยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีเป็นกีฬาแบบนี้
ยังไงจ๊ะ
เป็นคล้ายๆผ้าล่มนะคะลูกค้าจ๋าก็มีมาเหมือนกัน
จ้ะ
ต้นทุนตัวละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าถือว่าคุ้มมากนะ
ค่ะ
เพราะว่าเจ็ดสิบบาทได้แบรนด์ล้วนค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัว
ถูกต้องค่ะ
ส่วนใหญ่เน้นเป็นแบรนด์กีฬาไนกี้นะคะอาดิดาสพูม่าแชมเปี้ยนนะฟีอะไรนะฟิล่ารีบ็อกนะคะลูกค้าจ๋าแอมโบ
จ้ะ อัมโบนะคะ
มีมาหมดคามงคาเมลนะคะลูกค้าจ๋า
มีโคบถูกต้องอุ้ยอัมโบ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 
โอ้อัมโบมามาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วลูกค้าค่ะกับต้นทุนเจ็ดสิบบาทต่อตัวเท่านั้นลูกค้าค่ะอย่างที่ทราบกันดีงานแบรนด์กีฬาเนาะถ้าเป็นช็อปนะคะถ้าเป็นมือหนึ่งนะคะก็หลักพันนะ
ไนกี้ค่ะ ใช่ค่ะ
เซลล์แล้วก็ยังเจ็ดแปดร้อยนะ
ใช่ค่ะ
ราคาเซลล์ก็เจ็ดแปดร้อยนะลูกค้าค่ะแต่ต้นทุนในนี้ประมาณการอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นขายสองร้อยได้ไหมนะ
อ่ะได้
ได้เนาะ
ได้เลย
เริ่มต้นที่ร้อยเก้าเก้าเลยไหม
ใช่ค่ะ
ร้อยเก้าเก้าสองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยได้หมดลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะและสำหรับตัวนี้นะไม่ต้องเสียเวลาไปเปิดคัดลูกค้าบางท่านบอกโอ๊ยต้องไปเปิดคัดเปิดกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าหาว่าแบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัว
จ้ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องเสียเวลาเลยลูกค้าค่ะแบรนด์ทั้งกระสอบ
อ่า
แบรนด์ทั้งถุงค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะมีแบรนด์บ้านเขาติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นแบรนด์กีฬานะคะ
อ่าถูกต้องค่ะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วส่วนใหญ่นะคะลูกค้าค่ะอาดิดา
โอ้โห
สนะคะไนกี้นะคะ สวยๆเลยลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะคลาสมีค้ามาหมดค่ะลูกค้าจ๋าดูค่ะสวยๆกันเลยทีเดียวใครสนใจ
เนาะ
ซี เอฟ ได้ลูกค้าจ๋าจะรับเป็นถุงใหม่ก็ได้นะเรามีเหมือนกันแต่ว่าถุงใหม่นะคะแต่ละถุงน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะลูกค้าจ๋าแต่ลูกค้าต้องดูน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
สมมุติว่าลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้ประมาณราคาสักประมาณ เจ็ดพัน อ่ะสอบถามเข้ามาได้
ค่ะ มีเหมือนกันลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราหาน้ำหนักให้นะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะเพราะว่าเราแบบว่าขายยกกิโลขายยกถุงแต่คิดราคาเป็นกิโลนะคะลูกค้าจ๋าฉะนั้นน้ำหนักจะไม่เท่ากันนะคะแต่ละถุงนะคะ
ถูกต้องค่ะ อ่า ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าต้นทุนก็เฉลี่ยประมาณการที่เท่ากันประมาณเจ็ดสิบบาทลูกค้าค่ะเจ็ดสิบบาทต่อตัวเท่านั้นลูกค้าค่ะเจ็ดสิบบาทได้แบรนด์กีฬาล้วนๆเลยถือว่าคุ้มมากนะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุ้มจริงๆนะคะ ขายได้หลากหลายราคาเลยหรือว่าไปใส่เองก็ได้นะ
อ่ะได้
แบ่งๆกันใส่ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสุดคุ้มเลยลดนะ
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เนาะ
ชอบอะลูกค้าค่ะเอาจริงๆสำหรับใครที่ไลฟ์สดขายก็ขายได้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาไปขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ไลฟ์สด หรือใครที่แบบว่าเปิดประมงประมูลนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถขายได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ
ถูกต้องอ่ะของพี่ Adidas Adidas ปักหน้าปักหลังมีกระเป๋าไปด้วย มีกระเป๋าหลังด้วยนะคะ
อ่ะ
เป็น Adidas เลยนะคะ
เป็นลายนี้ด้วยเงาเงา
เป็นลายโอ้เป็นเงาเงาเงา Adidas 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 หมดเลยลูกค้าค่ะอุ้ยสวยจังเลย ต
สวัยเนาะ
วนี้สวยจังเลยต้นทุนเจ็ดสิบบาทต่อตัวเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ไนกี้ค่ะลูกค้าค่ะไนกี้มาอีก
ฟ้าสวยจังเลยตัวนี้ ค่ะ
สวยๆกันเลยทีเดียว
คุ้มๆเลยลูกค้าค่ะอะพูม่า
อ่า
แดงดำแดงดำแดงดำสวยๆเลยนะคะพูม่านะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ
อ่ะอาดิดาสจ้ะลูกค้าจ๋าอาดิดาสนะคะ
จ้ะ อุ้ยแบรนด์ก็คือเรารู้จักกันดีอยู่แล้วลูกค้าค่ะสุดคุ้มจริงๆนะคะ
ใช่ แบรนด์กีฬาทั่วไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์กีฬาทั่วไปเลยโอ้อันนี้พูม่า
จ้ะ ของพี่ Adidas อีกแล้ว
โอ้โห
จุกๆแบรนด์จุกๆกันเลยลูกค้าค่ะ Adidas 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 ทูนะคะ
ขอแทรกคิว
อุ้ยน้ำทำไมแทรกอย่างนั้นล่ะคะ
ขอแทรกคิว ขอรัดคิว
เบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์ยี่สิบเอ็ด
เบอร์ยี่สิบเอ็ดก็มา อ่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะสินค้าเป็นเกรด A ค่ะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอเอวยืดเอวเสียเอวยางตายมีเจอค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าที่นำเข้าจากยุโรปโดยตรงตัวนี้เราไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าค่ะว่าจะเป็นงานก๊อปกี่ตัวงานแท้กี่ตัวนะคะลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือให้แบรนด์ล้วนไปเลย
ใช่ค่ะ
ให้แบรนด์ล้วนทั้งกระสอบกันเลยลูกค้าค่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาคัดว่าจะแบรนด์กี่ตัวหรือไม่แบรนด์กี่ตัวนะคะ
ไนกี้ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าโอ้จริงๆคุ้มมากนะตั้วนี้คุ้มเลยลูกค้าจ๋าใครเอาตัวนี้ไปขายแล้วอย่าลืมนะเอาเสื้อโปโลไปด้วย
โอ ค่ะ อ่าได้เหมือนกัน
เสื้อโปโลก็เป็นงานแบรนด์ล้วนเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าหรือนะคะหรือว่าจะเอาเป็นเสื้อปั่นจักรยานก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่า ได้เหมือนกั
หรือพี่กล้วยจ๋า
น หรือยังไงอีกคะ
ขายขาสั้นแล้วอยากขายขายาว
อ่ามีเหมือนกันนะ
ขายาวเราก็มีแบรนด์ประมาณกันเลยนะคะลูกค้าจ๋าขายาวเราจะมีเป็นเนื้อผ้าร่มกับผ้าวอร์มเนาะปนกันนะคะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ
ถูกต้องแบรนด์กีฬาเหมือนกัน ถูกต้องค่ะ อ่า ค่ะค่ะมาเหมือนกันเลย หมวดนี้ก็จะเป็นทั้งเนื้อผ้าวอร์มแล้วก็ผ้าร่มเหมือนกันนะลูกค้าค่ะเลยมีทั้งแบบสั้นแบบยาวให้เลยลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่าไนกี้ไนกี้นะคะลูกค้าจ๋า
ไนกี้เหมือนกั นไน
อันนี้ Adidas อีกแล้ว
อาดิดาสอีกแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไนกี้อาดิดาสนะคะลูกค้าค่ะส่วนใหญ่เลยแต่อาดิดาสจะเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาดิดาสจะเยอะสุดนะคะ นี่ไนกี้นะคะ
ใครชอบ Adidas นะลูกค้าจ๋าหมวดนี้แนะนำเลยนะคะ Adidas ค่อนข้างเยอะนะคะอุ้ยแต่ทำไม
แนะนำ ใช่ค่ะ อ้าวสวยจัง
ถุงนี้สวยเนาะ
เนาะ
สวยเลย
สวยสวยน้ำค่ะ
พูม่าค่ะ
ของพี่อาดิดาส
อ่า
อาดิดาสเธออาดิดาสเธอนะคะสวยๆเลย
เลิศมาก
ป้าทำไมสวยจังเลยแพ็คนี้ แนะนำเลยลูกค้าค่ะ ราคาก็น่ารักน่ารักลูกค้าค่ะ
พูม่าค่ะ
แพ็คนี้น้ำหนัก สิบสองจุดสี่สาม กิโลลูกค้าค่ะ ราคา ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทเองลูกค้าค่ะ คุ้มๆเลยนะคะ
จ้าค่ะได้แบรนด์ทุกตัวลูกค้าจ๋าได้แบรนด์ทุกตัวนั้นอยากจะบอกว่าลูกค้าค่ะใครเล่นงานยุโรปนะซื้อเก็บซื้อตุนไว้นะเพราะว่างานไม่ได้มีมาบ่อยนะ
จ้ะ เนาะ ลูกค้า
ลูกค้าค่ะปีหนึ่งสินค้ามาแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะสำหรับงานยุโรปนะคะใครเล่นอยู่แล้วใครตามหานะใครบอกว่าอยากลองขายใหม่ต้องลองขายเป็นแบรนด์นะจะได้ขายง่ายขายดีลูกค้าขาหมวดนี้ก็แนะนำเป็นอีกหมวดหนึ่งนะคะสำหรับงานแบรนด์ล้วนทุกตัวนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ อ่า ใช่ค่ะตากล้องเรานั่งสวดมนต์แล้ว
ทำไมอะ ตากล้องตื่นก่อน
นั่งสมาธิ
ตากล้องตื่นก่อน
ตากล้องนั่งสมาธิแล้วค่ะน้ำค่ะน้ำปลุกหน่อย
ตากล้องตื่นก่อน
ปลุกหน่อย
น้ำก็จะหลับเหมือนกัน
ตื่นก่อน
น้ำก็จะไปเหมือนกันอ่ะพูม่าพูม่าค่ะลูกค้าจ๋าพูม่านะคะตัวนี้นะคะ
ค่ะ อุ้ยส่วนใหญ่อาดิดาสจริงๆ
เนาะ
อาดิดาสเยอะมาก
แล้วสวยด้วยอ่ะที่สำคัญ
ใช่ อุ้ยน้ำค่ะแถบดอกมาเลย
โอ้โห
อุ้ยทำไมสวยจังเลยอยากได้ตัวนี้
ไนกี้แดง
ตัวนี้สวยมากสีเทาลูกค้าค่ะอาเป็นป้ายของ
สวยเนาะ
Adidas เลยแถบๆค่ะประมาณนี้เลยอุ้ยสวยอ่ะอันนี้ไซส์ประมาณไหนเนาะ เอ็กซ์ แอล แต่ว่ามันเป็น
น้ำใส่ได้
free size
น้ำใส่ได้
เป็น free size นะเขามีเชือกรูดได้ปรับได้ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น Adidas ค่ะลูกค้าจ๋าอีกตัวหนึ่งเป็น
ค่ะ
Adidas นะคะลูกค้าจ๋ามีทั้งเป็นงาน Adidas เป็นงาน Nike นะคะเป็นงาน
ค่ะ
Puma นะคะเป็นงานแชมแชมเปี้ยนยังไม่เจอเนาะ
ยังยังค่ะ
ยังเจอแก๊ปป้านะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เจออะไรนะคาเมลเจอไหมคาเมลยังเนาะ
ใช่ค่ะ อัมโบ ยังยังค่ะเป็นอัมโบนะคะ
ยังไม่เจอ ใช่ค่ะแอมโบประมาณ สาม สี่ ห้าแบรนด์นะสำหรับถุงนี้นะคะสำหรับถุงนี้นะคะ
ประมาณนี้ใช่ ค่ะ แต่เยอะสุดเลยก็คือ Adidas ลูกค้าขายเยอะสุดเลยนะคะมาอย่างเนาะบัตรทีนี้เนาะอะไรเนาะตากล้องเรา
ใช่ค่ะ Adidas กับไนกี้ ไนกี้ค่ะราคาจากไนกี้นะคะตัวนี้
น้ำเคลียร์ตากล้องให้พี่หน่อย
เริ่มจะไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วค่ะพี่ก้อย
พี่กลัว พี่เริ่มกลัวแล้ว
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเราสินเสมอกันตอนนี้เราเริ่มจะไม่เข้าใจเขาแล้วเหมือนกัน
เริ่มจะเหลื่อมล้ำกันนิดนึง
เริ่มจะเหลื่อมแล้ว
เหลื่อมล้ำไปแล้วไปมากแล้วนะคะ
เราเริ่มจะต้องทำความเข้าใจกันอีกสักนิดนึง
อ่าบอกตัวย่อตากล้อง
พี่นาง
ตัวย่อ
ตัวย่อนะกลัวลูกค้ารู้เอาแค่ย่อๆก็พอพี่นางนะคะสุจิตา
ตัวย่อตากล้อง อ่าย่อๆพี่นาง พี่นางอ่าถุงจินดา
อ่ะ Adidas จากราจากตัวนี้ Adidas สวยมากลดนะลูกค้าค่ะสายออกกำลังกายก็ซื้อได้สายเตะบงเตะบอลนะคะลูกค้าจะได้เหมือนกันอันนี้ของพูม่านะคะ
ค่ะ จ้ะ ได้หมดเลยน้ำค่ะใส่เล่นใส่เที่ยวก็ได้นะ
โอ้มีขายาวติดมาหนึ่งตัวพี่ก้อยจ๋า
เอ้า มีมีเพิ่มมาให้แถม
แต่ขายาวเลิศนะ
ของอะไรคะน้ำอาดิดาสด้วยเขาแถมมาให้
สวยจังของ Adidas แถมมาหนึ่งไม่น่าแถมนะคะพี่ก้อย Adidas นะคะลูกค้าจ๋าเป็นขายาวนะคะตัวนี้นะคะ
ค่ะ ตัวนี้
อ่ะได้เลย
ตัวนี้สวยจังเลย
อิฟได้เลย
สวยจังเลยโอ้น้ำทำไมอิบหลายตัวจังเลยคะน้ำค่ะ
ไม่น้ำก้มไม่ไหวแล้ว ที่น้ำหยิบทีละเยอะๆไม่ใช่อะไรน้ำก้มไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ อ่าป๊าดเราก็เลือกให้ลูกค้าดูทุกๆตัวจริงๆ ลูกค้าค่ะหยิบให้ดูทุกๆตัวเลยนะคะ
อาดิดาสค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครอยากดูใหม่อีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่ไลฟ์แล้วแต่ว่าลูกค้าย้อนดูได้นะ
ค่ะ ลูกค้าบอกว่า รีวิวให้ดูอีกรอบได้ไหมนะ
เราไม่ย้อนแล้วนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าย้อนไปดูรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะหน้าเพจนะคะลูกค้าค่ะได้เลย
อ่า ถูกต้อง
หรือนะคะใครที่เล่น Youtube ประจำนะคะลูกค้าจ๋าไปดูหน้า Youtube ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเรามี Youtube ด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ Adidas ค่ะส่งตัวสุดท้ายนะคะ
ป๊า ดอาดิดาสไนกี้จุกๆลูกค้าค่ะเพราะเขาเป็นแบรนด์ล้วน
พี่กล้วยนี้ดูค่ะ ดูค่ะ
สวยเลยอะน้ำค่ะ
โลโก้ดีนะเบลเลอร์เลย
เหมาะกับพี่มาก
เนาะ
อยากได้จังเลย
สวยแต่เราให้ลูกค้านะ
อยากได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูรายการให้อีกรอบลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นกางเกงฟุตบอล และเป็นกางเกงกีฬาขาสั้นลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์ล้วนนะคะเป็นงานยุโรปล็อต บี อาร์ นะคะแพ็คนี้น้ำหนัก สิบสองจุดสี่สาม กิโลคิดกิโลกรัมละ สี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะลูกค้าค่ะรวมแล้วแพ็คนี้จะเป็นราคา ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะมีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ